สวัสดีครับ ผมดรอารียะปลังนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Renny Corporation นะฮะวันนี้มีโอกาสดีนะครับ มาปราจีนบุรีนะครับ มาเยี่ยมทีมงานนะฮะแล้วทีมเทรนเนอร์ด้วย head trainer ของบริษัทเรนนี่ก็คือสวัสดีพี่นัทด้วย
สวัสดีครับบอสครับ สวัสดีครับนะครับ
มาถึงมาตั้งแต่เมื่อคืนละ
ครับผม
นะครับ เมื่อคืนก็เฮฮากันไปนะครับพี่นัทขอบคุณพี่นัทที่ต้อนรับผมด้วยนะครับ
ครับ ก็ ครับก็ยินดีครับกับคุณบอสที่มาเยี่ยมค่าย
ครับ
นะครับมาเยี่ยมแคมป์ในครั้งนี้
ตอนนี้เราเปิดแคมเปญนะฮะหลังจากที่เหมือนโควิด -19 เนี่ย
ครับ
ตอนนี้คือเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้ว
เริ่มดีขึ้น
นะครับ ผมเห็นเนี่ยที่พี่นัทมา train เนี่ยมีคนเป็นเกือบ
ครับ
30 คนเลยนะครับหลังจากที่เปิดประเทศแล้วกันเนาะเราเรียกว่าอย่างนี้แล้วก็เอาแคมเปญที่สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ
ครับผม ใช่ครับ ใช่
หรือกลับมาทำใหม่สำหรับคนที่ตกงานหรือ
ใช่ เกิดวิกฤตการณ์ในช่วงโควิดที่ผ่านไป 2ปีใช่
ครับอยากเปลี่ยนงาน ผมได้ข่าวว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยทำเงินกันไม่ต่ำกว่าวันละ 5,000 ถึงวันละ 10,000 เนี่ยสำหรับคนที่ทำได้เนี่ย
ครับ
ในส่วนของพี่นัทเนี่ยที่ train เนี่ยคือคนที่เข้ามาเนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมงานกับพี่นัทเนี่ย
ครับ
คือจะต้องมีคุณสมบัติยังไงมีอะไรยังไงบ้างฮะถึงจะเข้ามาร่วมเป็นทีมงานพี่นัทได้
พี่นัทแนะนำตัวเองด้วยครับ
สวัสดีครับผมณัฐ ภูชิตากรครับเป็นฝ่ายเทรนเนอร์ของบริษัท Renny Corporation ครับวันนี้เนี่ยเราได้มาจัดแคมป์ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
นะครับครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะออกแคมป์กันประมาณ10วันนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องการให้คนเข้ามาร่วมงานกับเรา
ครับ
นะครับไม่ว่าคนที่เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านของโควิดนะครับคนที่เกิดวิกฤตการณ์ทางด้านงาน
ครับ
นะครับที่เนี่ยขออย่างเดียวเรื่องที่หนึ่งมีใจ
มีใจก่อนมีใจยังไงฮะ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยขอแค่มีใจอยากจะเข้ามาทำงาน
ครับ
นะครับสองซื่อสัตย์
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะครับซื่อสัตย์สุจริตนั่นคือสิ่งที่เราต้องการคนมาที่นี่ไม่ต้องการคนเก่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราได้ก็คือว่าเราสามารถปั้นให้คุณเป็นคนเก่งได้
เรามีกระบวนการในการ train ใช่ไหม
เรามีกระบวนการในการ train ที่ผมบอกว่าจะต้องมีใจตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คือถ้าเรามีใจในการเริ่มต้นมาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะร้อย
อืมครับ
ตัดภาระตัดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วมานะครับเรามาเริ่มต้น
ครับ แล้วการ
train
train ของเราเนี่ยมันยุ่งยากไหม
มันยากสำหรับการเริ่มต้นครับแต่ถ้าเกิดเรามาอยู่ในแคมป์เนี้ยเรามีพี่เลี้ยง นะครับเรามีหัวหน้าทีม
อืม มีหัวหน้าทีม
ครับมีพี่เลี้ยงมีคนคอยสอนนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นตั้งแต่กอไก่จนจับมือเป็น จนทำเป็น
ครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยเราทราบดีอยู่แล้วนะครับถ้าในตามเพจหรือในเว็บไซต์เนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
มีผลิตภัณฑ์เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น
เลือกได้เลย
เจ้านี่แหละที่เป็นพระเอกของบริษัทณปัจจุบันก็ยังเป็นพระเอกอยู่ก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเรนนี่ท็อปอัพ
เรนนี่ท็อปอัพง่ายทุกการเติม
ครับ สบายทุกการจ่าย
สบายทุกการจ่ายแล้วก็สามารถที่จะจ่ายบิลซื้อหัวลอตเตอรี่
ใช่
นะครับโดยระบบฝากเก็บ
ใช่
ได้ด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวชูโรง
โอ้โหสบาย ใช่ครับ
นะครับทีนี้ อยากให้พี่นัทเล่าให้ฟังหน่อยว่าเวลามาเนี่ยเวลามาเรียนรู้มาอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลากี่วันถ้ากว่าผมจะขายเองได้เนี่ย
มันอยู่ที่ความตั้งใจของคนที่มาแต่ว่าแคมป์หนึ่งเนี่ยเราจะวางไว้10
ครับ
วันนะครับเริ่มต้น10 วัน
ครับ
นะครับ10 วันจากเริ่มต้นจากวันที่1เข้ามาเนี่ยเราจะเริ่มต้นสอนในเรื่องของทฤษฎีนั่นคือเรียนรู้ Product
ครับ
นะครับว่า Product เรามีอะไรบ้าง Renny Top Up นะครับแล้วก็เรามีสินค้าอะไรบ้างในบริษัทเรา
อืม ครับ
นะครับเริ่มต้นจากรู้ก่อนให้รู้จริงก่อน
แล้วก็เดี๋ยวพี่นัทก็จะมาจับวางว่าเหมาะกับผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าที่แคมเปญเนี่ยเวลาทำงานปุ๊บขายได้ปุ๊บได้เงินปั๊บเลยอันนี้
คนนี้เหมาะกับอะไร ครับ ยังไม่ทันออกจากบ้านลูกค้านี่เงินเข้าบัญชีเลย
เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ก็ต้องขอบคุณบริษัทเรนนี่นะครับที่เปี้ยเลย
ก็คือได้ตังค์เลยฝ่ายบัญชีโอนตังค์ให้เลย
โอนเงินเลย
ก็สรุปว่าคือสามารถที่จะมีเงินสดทุกวัน
ใช่ครับมีเงินสดทุกวันใช่
มี forecast หมุนตัวเองทุกวัน
ใช่ ทีมงานเราบางคนเนี่ยเรามาทำงานที่เนี่ยนะครับอยู่แคมป์เนี่ยก็วันละหมื่น
ครับ
วันละ12,000
ครับ
ทุกวัน
วันละหมื่น 12,000วันละหมื่นถึง12,000นะฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับ ใช่เห็นเงินทุกวันครับเห็นเงินทุกวัน
เอาง่ายๆครับวันนี้ก็แดดร้อนละ แต่ว่าผมอยากจะฝากว่าถ้าใครที่อยากจะมาร่วมทีมงานกับพี่นัทนะครับให้ติดต่อมาบอกว่าดู
ครับ
EP นี้ก็ได้นะครับ EP ของพี่นัท
มาครับ
นะครับฝ่ายเทรนเนอร์เลยที่พร้อมที่จะเทรนเนอร์ฟรีไหมครับ
ยินดีครับยินดี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับที่พักเราดูแลให้
ไม่มีใคร มีที่พักฟรีด้วย
โอ้โหอาหารการกินเราดูแลด้วย
โอ้โหสุดยอดมากๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์มาแต่ตัวและหัวใจเอาเสื้อผ้ามาด้วย
ไม่ต้องเสียตังค์มาครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ฝากไว้ครับติดต่อมานะฮะ020051881นะโทรมาสมัครงาน แล้วบอกว่าดู EP พี่นัทนะฮะจะไม่ต้องเสีย
EP นี้ ใครจ่าย
ค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะถ้าบอกว่าดูมาจากตรงไหนนี่ไม่รู้นะแต่บอกดู
ครับ ไม่รู้
EP นี้มาร่วมทีมกับพี่นัทนี่ฟรี
รู้เลย ใช่ครับฟรีครับมา
ไม่มีค่าใช้จ่ายถ้ามาไม่ชอบไม่ทำก็ไม่เป็นไร
ครับ ก็อยู่ที่คุณ
นะครับอยู่ที่ตัวเราเองนะครับแต่วันนี้เองเนี่ยเรามีรายได้ให้คุณเนี่ยฟรีดอมเลยเป็นวันละเป็นหมื่น
ครับ ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง
ต่อวันใช่ไหมไม่ใช่ต่อเดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ต่อวัน ต่อวันไม่ต้องหาทั้งเดือนครับ
ได้ข่าวว่าอย่างทีมงานพี่นัทเนี่ยมีรายได้เป็นแสนๆต่อเดือนเลย
มันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ความขยัน
อืม
อยู่เรนนี่งานขายคืออยู่ที่ความขยัน
ครับ
ขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อย
ครับ
ถ้าไม่ขยันเลยก็ได้ตามสัดส่วน นะครับ
โอเคแล้วครับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปนะฮะอย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะมาร่วมทีมกับพี่นัทนะครับโทรมาที่ Renny Corporation นะ 020051881 สมัครแล้วบอกดู EP นี้นะครับเข้ามาร่วมงานกันนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่นัทเป็นอย่างมากนะครับ
ขอบคุณดร.ครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ